สวัสดีครับผมก็อยู่ในเกม SF เหมือนเดิมนะครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่น AK ธรรมดานะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ขอกันเข้ามานะผมก็เป็น AK ที่ผมชอบอยู่แล้วนะเพื่อน AK ทุกกระบอกผมชอบหมดนะเป็นที่หนึ่งในใจผมนะผมในเกม SF นะผมชอบเล่น AK นะผมปะผมก็จะขอยิงเป้ากันก่อนนะเพื่อนวอร์มว่าปืนมันแรงขนาดไหนนะเพื่อนแล้วก็กระสุนมันไปด้านไหนผมจะทำอย่างนี้ทุกเกมที่ผมเข้าเล่นนะผมปะ ผมไปหาเล่นกับเพื่อนๆในแคนอีกเหมือนเดิมนะผมเพื่อนวันนี้ก็ออนกันไม่เยอะนะผม จะเล่นปืนนี้ทั้งเกมเลยนะครับ มาครับผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะก็มีอยู่2คนนะเพื่อนเนี่ยผมเล่นรหัสรองนะครับผมเล่นรหัสสมัครใหม่นี่แหละดูนะว่าผมจะโดนร้องโปรมาเล่น AK ครับผมจะบุกเลยแล้วกันนะเฮ้ย นั่งอย่างนี้ครับผมเก็บไปหนึ่งครับผม ตัวที่2ว่ายังไงโอ้โหยิงไม่ตายเพื่อนทีมผมมันคนน้อยอ่ะมี2คนอ้าวออกนี้ผมหมดเลยเห็นไหม ไม่เป็นไรครับผมเราใจสู้อยู่แล้วครับผม เล่นรอคนก็ได้นะบุกเลยข้างหน้ามีเมื่อกี้วิ่งผ่านผม เก็บไปหนึ่งครับผมตัวเดิมเลยเมื่อกี้ ขึ้นไปหาเลยแล้วกันนี่ไง โดนเดฟผมแน่นอนแหละเรียบร้อยครับผม เก็บไป2นะครับผม ทีมผมเป็นน้อยอ่ะ2คนเองเพื่อน เปอร์เซ็นต์ชนะไม่มีเลยโห โดดติดครับผม เขาวิ่งออกมาใส่ผมเลยนะ ไม่เป็นไรครับผม ตายก็เล่นใหม่ครับผมมา คนก็ทีมผมก็เริ่มเยอะแล้วบุกเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อน เพื่อนบอกว่าในเกิดมีเห็นไหมไงยิงไปโดนไปนัดหนึ่งเมื่อกี้ ตอนนี้เลือดผมเหลือ64ครับผมด้านซ้ายมือนี่แหละ นี่ไงมาครับผมยิงไม่โดนนะผมโอ้โหโคตรลมเลยผมอะ เรียบร้อยครับผม เลือดเหลือหนึ่งครับผมโอ้โหยิงอะไรวะเนี่ยโอ้โหเพื่อนๆยิงอย่างลมเลยเมื่อกี้นัด เดทเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหเกินว่ะ เอาใหม่ครับผมมา มีคนวิ่งเข้ามาแล้ว โดนครับผมเรียบร้อยเลือดเหลือ56ครับผม บนหัวมีเนี่ย เพื่อนผมยิงลนเองเมื่อกี้ แพ้ไปครับผม 4-0 แล้ว บอกเลย ยากก็เพื่อนตานี้ชนะ คือผมยิงได้เป็นพอนะครับผมเพื่อนคือไม่ต้องคาดหวังอันดับหนึ่งนะครับผม เล่น AK แบบธรรมดาที่เพื่อนขอนะผมไปไหนเพื่อนมาดิกลับมา เก็บไปครับผมตายคู่ครับผม ตายเกิดตายเกิดแล้วผมยิงได้ตัวหนึ่งสองตัวตายแล้วเนี่ย5-0แล้วครับผมเพื่อน5-0แล้ว คือผมวินหนึ่งผมยิงได้ตัว2ตัวผมก็ดีใจแล้วนะเพื่อน บุกเลยนะกันนะหัวร้อนนะผม นี่ไงด้านซ้ายมือยังไงยิงมาอะไรเพื่อน โอ้โหเยอะเกินเพื่อนโอ้โห คนนั้นโดน AK ไปเยอะอยู่นะทำไมไม่ตายวะ เอาใหม่ครับผม เต็มเดิมนะ จะบุกเลยแล้วกันนะเพื่อนๆมีคนวิ่งผ่านนี่ไง ไปไหนเพื่อน เก็บไปหนึ่งครับผมข้างหน้ามีเมื่อกี้ เรานั่งอยู่ด้านซ้ายมือเพื่อนวิ่งเข้าไปแล้ว ตามเลยแล้วกันนะครับผมเพื่อน เราตามเลยเฮ้ยมีทิ้งระเบิดด้วยป่ะ โอ้ยได้ EP ป่ะ เอาได้อยู่นะเก็บไปหนึ่งครับผมโอ้ไม่จะได้2อ่ะคนนี้มาลาดผมอ่ะ
คำเตือน
วางระเบิดแล้วเพื่อน
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ยังไงดีเรา เข้าเหล็กคือไปด้านขวาไปด้านขวาดีกว่านะเพื่อนนะ ข้างหน้าได้ยินเสียงเขายิงกันเลยนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผมเพื่อน ตัวนี้ว่าไง ยิงรอเลย โอ้โหผมคิดไว้ไม่ผิดเลยว่าผมจะยิงไม่โดนนะเพื่อน เรียบร้อยครับผมมาเอาใหม่ครับผม แล้วก็ บุกไปเลยแล้วกันนะเพื่อนนะผมวิ่งอ้อมมาเลยตอนนี้ เพื่อนยิงอยู่ด้านหลังนะเพื่อนเนี่ยหลังส้มนะ นี่ไง ไปไหนนะเพื่อน นี่ ยังไงก็หลุด AK ผมไม่ได้หรอกถ้าในระยะแคบๆอย่างนี้นะเพื่อนโคตรแรงเลยบอกเลย ระยะประชิดนี่แบบเรียบร้อยสู้ AK ไม่ได้แน่นอนนะครับผมเพื่อน เขาบอกว่าบนตึกนะครับผม เพื่อนๆบอกว่าบนตึก วิ่งผ่านมานี่เขาอยู่บนตึกอะ ว่าไงนะเพื่อนอ๋อขอเหรอได้คนนี้เขาบอกว่าเขาขอนะเพื่อนเขาอยากยิงใช่ไหมเพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เขาบอกว่าอยาก ให้ผมฆ่าเถอะครับว่างี้ ก็จัดให้ครับผมได้มาแล้วครับผมไข่แตกแล้วนะ เป็น 7-1 แล้วเพื่อนๆโอ้โห ไม่เป็นไรครับผมยิงได้เป็นพอนะครับเพื่อนๆบุกเลยแล้วกันนะหัวร้อนแล้วคืนท่อแล้วผม นี่มีคนมา คนนี้เล่นสไนป์ยิงผมไปหลายรอบแล้วอ่ะ โดนยิงไปครับผมเลือดเหลือ52ครับผมโดดลงไปเลยแล้วกันนะ เฮ้ยระเบิดเรียบร้อยเพื่อนตายคู่เลยทีนี้ ผมน่าจะวิ่งไปนะผมวิ่งกลับมาทำไมผมไม่รู้เหมือนกันนะเพื่อน เริ่มแล้วเพื่อนๆ 8-1 แล้วก็ได้สลับฝั่งแล้วนะครับผมเพื่อน มา สลับฝั่งครับผมวิ่งไปไหนเพื่อนเหรียญแตกครับผมหัวแตกด้วยนะ ด้านขวามือเหมือนจะมีนะเพื่อนๆเนี่ยยังไง ไม่ตายปะยังไงก็ไม่รอดบอกเลยคนนี้เก็บไปครับผม เอาใครยิงผมอะโอ้มานั่งอยู่กล่องนี้ ไม่เห็นนะเพื่อนนี่โอเคครับผม ชนะไปนะครับผมมา 8-2 แล้วเพื่อน ก็ยังดีอยู่เว้ยพอได้เล่นนะครับผม วินนี้ก็คือแพ้ให้มีคนยิงทีมผมอะเก็บไปหนึ่งครับผม นี่เพื่อนเพื่อนคนนั้นเสื้อน้ำเงินนี่นะบ่นว่าผมร้องโปรผมนั่นเนี่ย คือก็คุณยิงเพื่อนผมตายด้านนี้ผมก็วิ่งมา ก็ประมาณนั้นนะเพื่อนผมยิงเพื่อนผมตายผมก็วิ่งมาก็มาว่าผมร้องโปนะร้องโปผมนั่นเนี่ย คือถ้าผมเล่นตัวยศน้อยก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนส่วนใหญ่นะใครจนตัวยศน้อยยิงได้เยอะๆนี่โดนร้องหมดนะ ใครเป็นเหมือนผมไหมไม่รู้นะผม แต่ว่าผมเล่นตัวยศน้อยๆยิงได้เยอะๆนี่โดนร้องตลอดเลยนะ สารพัดร้องโปนะเพื่อนนะ ข้างหน้าครับผมโอ้ยิงไม่ตายวะ โอ้เกินไปว่ะคนนี้เกินไปว่ะเฮ้ยมันใช่เหรอวะเนี่ย โอ้โหโดน AK ผมจนจะหมดแม็กงั้นเพื่อน ยังไม่ตายเพียงหน้านี้ครับผม เก็บไปหนึ่งครับผมเอาอะไรเนี่ย ปืนผมอะเมาส์ผมมันเปลี่ยนปืนเองอะเพื่อน โอ้โห กดก็ไม่มาซะด้วยนะเมื่อกี้เนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
กำลังจะยิงเปลี่ยนเป็นมีดเฉยเลย มาได้3แล้วเพื่อน ยังไงก็ไม่ชนะนะครับผมก็นี่ข้างหลังมาเพื่อน ก้มรอเลยก้มต่ำรอเลยนี่ไง เก็บไปหนึ่งครับผมคนนี้แหละลองผมโปร ดูเขาจะพิมพ์มานะเพื่อนนะ เขาจะพิมพ์อะไรมา เพื่อนเราดูได้ไง รู้ไปหมดนะเก็บไปหนึ่งครับผม ตัวที่สองว่าไงโอ้โหไม่ได้ว่ะเพื่อนคุณจะแพ้แล้วนะ
ติดตั้งระเบิดเวลา
โอ้โหคุณก็ไปวางให้เขารู้นะเพื่อนเรียบร้อยแหละบอกเลยครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเพื่อนๆก็ ไม่ชนะนะผมวินนี้ก็อยากให้ดูขำสนุกๆนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับผม